สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่อาเซียนควิส คุณพร้อมแล้วหรือยังครับที่จะเล่นเกมกับเรา กติกาคือถ้าหากว่าคุณตอบคำถามถูกทั้งหมดคุณจะได้รับบัตรเดบิตของธนาคาร CIMB ไทย พร้อมกับวงเงิน 100,000 บาทให้คุณได้ไปท่องอาเซียน คุณสามารถกดเงินสดข้ามประเทศได้โดยไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมใดๆเลยครับคำถามคือ หากว่าคุณกำลังยืนรอรถไฟอยู่แล้วคุณก็หยิบโทรศัพท์มาถ่ายรูปเพื่อเก็บเป็นภาพที่ระลึกแต่กลับโดนตำรวจจับแสดงว่าคุณกำลังเดินทางไปเที่ยวที่ประเทศไหนครับ
อืม ฮ่องกงครับ
ผิดนะฮะ คำตอบที่ถูกต้องคือประเทศกัมพูชาครับขอแสดงความเสียใจด้วยครับพี่ครับโชคดีนะครับบ๊ายบาย คำถามคือ ประเทศใด ที่ชาวเมืองหลีกเลี่ยงในการใส่เสื้อผ้าสีเหลืองครับ
บรูไนค่ะ
ถูกต้องครับเก่งมากครับ ทำไมถึงทราบล่ะครับ
คือสีเหลืองเป็นสีของกษัตริย์บรูไนค่ะ
คำถามคือ ใครคือนักกีฬา ชื่อดังของประเทศฟิลิปปินส์ครับ
แมนนี่ปาเกียวค่ะ
ถูกต้องครับ คำตอบแรกคุณถูกต้องครับ คำถามคือ ประเทศใดดังต่อไปนี้ ที่ไม่ใช่ชาติที่อยู่ใน AEC ข้อที่ 1 อินโดนีเซีย ข้อที่ 2 พม่า ข้อที่ 3 ลาวครับและสุดท้ายมาเลเซียครับ
ทุกประเทศอยู่ใน AEC หมดครับ
มั่นใจนะครับ
มั่นใจครับ
คำตอบนี้เป็นคำตอบที่ ผิดครับ แปลว่าน้องไม่รู้ใช่ไหมครับว่าพม่าได้เปลี่ยนชื่อก่อนจะเข้า AEC เป็นสหรัฐแห่งสหภาพเมียนมาแล้วครับ
โอ้ยผมยอมแล้ว
เชิญครับ
บาย
คำถามสุดท้ายนะครับ ประเทศลาวมีภาษาลาวเป็นภาษาราชการ ประเทศเวียดนามมีภาษาเวียดนามเป็นภาษาราชการ ประเทศมาเลเซียมีภาษามาเลเป็นภาษาราชการคำถามคือ ประเทศบรูไน มีภาษาอะไรเป็นภาษาราชการครับ
ภาษาบรูไนค่ะ
ภาษามาเลค่ะ
คำตอบของคุณเป็นคำตอบที่ ตอนนี้อายุเท่าไหร่นะครับ
อ๋อ25ค่ะ
เป็นคำตอบที่ ถ้าคุณได้รางวัลนี้ คุณจะ
เฉลยเถอะ
ประเทศบรูไน มีภาษาราชการเป็นภาษา มาเลยครับถูกต้องแล้ว โอ้โห เก่งมาก สุดยอด ภาษามาเลยครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับเก่งมากครับ ธนาคาร CIMB ไทยพร้อมดูแลทุกเรื่องการเงินในอาเซียนให้คุณ